สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee ครับผม วันนี้เจอกันตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องคนที่รักนกเขา และชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขานะครับพี่น้อง และมือใหม่เซียนใหม่ทุกๆท่านนะครับที่เคารพรักทุกๆท่าน FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ พี่น้องเจอตั้งแต่เช้าๆเลย นะครับ วันนี้มีนะครับพี่น้อง มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ คือ ก็ ฉลองยอด sub นะครับพี่น้อง ฉลองยอด sub 5,000 sub นะครับ 5,000 sub ผู้ติดตาม นะครับพี่น้องถ้าผมไม่ได้พี่น้อง FC ทุกๆท่าน ผมก็ไม่มีผู้ติดตามถึง 5,000 นะครับ ครับผมวันนี้ก็เข้าเรื่องนะพี่น้องนะ ก็ที่ไปทำคลิป ที่วัดหลวงตานะครับ ก็วันนั้นหลวงตาแกก็เกริ่นขึ้นมานะครับว่า FC ท่านไหนที่ไม่มีเศร้านะครับที่ไม่มีกำลัง นะครับหรือ เน้นนะครับ พี่น้องผู้ที่ไม่มีกำลัง นะครับ FC ผู้ที่ไม่มีกำลังที่จะซื้อนะครับ หรือ FC ใหม่ๆมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังจะหัดต่อนกนะครับกำลังจะหัดต่อนกเขา นะครับที่ยังไม่มีเศร้า นะครับ ที่ยังไม่มีเศร้าจริงๆนะพี่น้องนะ ก็มาเล่นเกม นะครับ วันนี้มาเล่นเกม ฉลอง 5,000 ซับ กันนะครับกับช่อง Jassada Sangdee นะครับพี่น้อง นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง นะครับ ให้พี่น้องนี่แชร์คลิป หรือบอกเพื่อนแชร์คลิป ไป ให้มากๆเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นของฟรีนะครับ ของฟรีที่ผมจะแจก นะพี่น้องแต่มีข้อแม้อยู่ นะครับ ก็เป็นกติกาเป็นการ ร่วมสนุกกัน นะครับ ก็คือที่ผมจะ ร่วมสนุกก็คือมันมีอยู่5แท่ง นะครับ พี่น้อง5แท่ง เป็น บูสตอมนะครับ เป็นส้าวบูสตอม รุ่น 12 เมตร รุ่นเก่านะพี่น้องนะ รุ่นนี้ต้องเอาออกนะครับ ต้องเอาออก 1 ถึง 2 เมตรนะครับ1 ถึง 2 เมตร เพราะว่ารุ่นนี้ยังเป็นคันเบ็ดอยู่นะครับ แต่เป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่แกะถุงแน่นอน นะครับ พี่น้อง นะครับ เป็นของใหม่แกะถุงแน่นอน5รางวัล นะครับ พี่น้องมี5รางวัลนะครับส้าว12 เมตรมี5รางวัล นะครับ อ้าวกติกานะครับ พี่น้อง กติกา ทีนี้กติกาที่จะได้รางวัลมีอะไรบ้าง นะครับ ให้พี่น้องพิมพ์คำว่า บวก5บวกอยากได้แล้วก็บวก ชื่อจังหวัด นะครับ บวก5แล้วก็บวกอยากได้แล้วก็บวกจังหวัด นะครับ พี่น้อง ส่งมานะครับคอมเมนต์มานะครับ พี่น้อง คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ มาร่วมสนุกกัน นะครับ มาร่วมสนุกกัน แค่นี้นะครับ แค่ ผู้ที่รับชมคลิปผมให้พิมพ์5พิมพ์บวก5นะครับ แล้วก็บวกอยากได้ แล้วก็บวกจังหวัด ของพี่น้องแต่ละท่านแต่ละคน นะครับ ผม จะจับรางวัลในวันที่ 25 นะครับ ในวันที่ 25 ก็คือ จะให้พี่น้องมีเวลาที่จะชมคลิปนี่ประมาณ 2 อาทิตย์นิดๆนะครับ วันที่ 25 ผมประกาศผล นะครับ ประกาศผลณที่นี้ก็คือแบบ ถ้าพี่น้องคอมเมนต์มาเยอะคอมเมนต์มาเป็น 20-30 คนนะครับ ผมก็จะ เขียนชื่อพี่น้องมีกี่คนแล้วก็มาจับฉลากกัน นะครับ เพื่อมาเล่นเกมกันนะครับ เพื่อมาชิงโชคนั่นแหละครับ เพื่อชิงโชคเพื่อเล่นเกม นะครับ ก็ คือก็อยากให้เข้ามาร่วมนะพี่น้องเข้ามาร่วมทำความ สนุกสนานกันในครั้งนี้นะครับถ้าผมจะแจกฟรีไปเลย มันไม่ครบกันหรอกครับพี่น้องนะครับที่คอมเมนต์มาคำว่าอยากได้เศร้านี่ ตั้งแต่คลิปที่หลวงตาแกบอกว่าแจกฟรีแล้วนะครับ แต่ว่าเศร้าของเรามันมีจำนวนจำกัด นะครับมีจำนวนจำกัดที่หลวงตาอันนี้สงจากหลวงตาที่แกมาให้ผมเนี่ยมันมีอยู่5อัน นะครับพี่น้อง แต่นี้ก็เลยจะมาทำคลิป ตอบคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาให้พี่น้องมาร่วมสนุกกัน นะครับ เพื่อได้ลุ้นไปด้วยกัน นะครับ สำหรับ มือใหม่เซียนใหม่ นะครับก็เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูคลิปผม เข้ามาดูช่องผมนะครับ คือ ถ้าซื้อมันก็หลายตังค์นะครับ ซื้อก็หลายบาทหลายตังค์นะครับเพราะว่า ถ้าท่านคอมเมนต์มานะครับผมก็ไม่รู้ว่า อาจารย์ท่านไหนมีหรือยังหรืออาจารย์ท่านไหนยังไม่มี นะครับอันนี้ก็คือ เน้นนะครับก็เน้นอยากให้มือใหม่เซียนใหม่ผู้ที่เลี้ยงนกเขาใหญ่ใหม่ๆ ที่กำลังจะหัดต่อใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่มีเศร้านะครับที่ยังไม่มีเศร้าเนี่ย เข้ามารับชม นะพี่น้องเข้ามารับชม เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกัน นะครับ เส้ารุ่นนี้เป็น12เมตรนะพี่น้องนะ12เมตรนะครับบูสตอมรุ่นเก่า นะพี่น้องเวทก็อยู่ที่30-50ผมเคยใช้ครับผมใช้มาแล้วครับผมเอาออก2เมตรนะครับแข็งพี่น้อง แข็งครับผมแข็งใช้ได้ ทีนี้ผมให้เพื่อนไปแล้วนะครับ ผมให้เพื่อนไปแล้วอันหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็เลยจะมานี่แหละครับก็คือการ ก็เหมือนผมฉลอง 5,000 ซับไปในตัว แล้วก็ร่วมสนุกกับพี่น้องไปด้วยนะครับ เพื่อ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแจกยังไงนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ก็ตั้งแต่ ผมไปชมนกที่วัดหลวงตาแล้วนะครับตอนนี้ก็เลย หลวงตาแกก็ให้มาไม่รู้ว่าจะแจกยังไงก็เลยมา ทำคอนเทนต์สนุกสนุกนะครับให้พี่น้อง FC เราร่วมสนุกกันนะครับ5รางวัลนะครับพี่น้องแจกเศร้า5รางวัล พิมพ์คำว่า บวก5นะครับแล้วก็บวกอยากได้แล้วก็บวกจังหวัด นะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆตอนนี้ผมจะจับรางวัลในวันที่25นะครับคือให้มีเวลา ในการรับชมคลิปหรือแชร์ไปนะครับพี่น้องแชร์คลิปไปเผื่อ พี่น้อง ผู้ที่ยังไม่เห็นคลิปผู้ที่ยังไม่รับชมคลิปนะครับมาร่วมสนุกกัน นะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องมีแจกส้าวครับผมแจกส้าวฉลอง 5,000 ซับ ไปด้วยกันหรือเข้ามาร่วมสนุกกันนะพี่น้อง ครับผม เข้ามาร่วมสนุกกันเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการให้กำลังใจผมในการทำคลิป ในครั้งต่อไป นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะ สร้างสิ่งดีๆหรือแนวดีๆ นะครับมาให้พี่น้องครับซื้อก็หลายตังค์ครับพี่น้อง มาร่วมสนุกกัน นะครับเผื่อจะเป็นผู้โชคดี ก็ได้ นะครับ12 เมตรหมดนะครับ12 เมตรหมด มีทั้งหมดอยู่5อันนะครับอยู่5แท่ง นะครับ อยู่5แท่ง นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องประมาณนี้ คลิปนี้คือคอนเทนต์ ฉลอง 5,000 ซับ แจกส้าวฟรี นะครับ แจกส้าวฟรี นะครับแจกส้าวฟรี นะครับจับฉลากวันที่ 25 นะครับ พี่น้องที่ร่วมสนุก ก็คือพิมพ์คำว่า บวก5บวกอยากได้แล้วก็บวกจังหวัด นะครับส่งข้อความมานะครับคอมเมนต์มานะครับ1คอมเมนต์ของท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับส้าว1อัน นะครับ1คอมเมนต์ของท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับส้าว12 เมตร1อัน นะครับเพื่อร่วมสนุกกัน นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับเข้ามาชมคลิปนี้กัน เยอะๆนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้กันเยอะๆมีเวลาอยู่ นะครับมีเวลาอยู่2 อาทิตย์ นะครับ2 อาทิตย์ จับฉลาก นะครับ จับฉลากวันที่ 25 นะครับพี่น้อง จับฉลากวันที่ 25สำหรับผู้โชคดีนะครับ สำหรับผู้โชคดี นะครับจะประกาศผลในวันที่ 25 นะครับ นะครับ ร่วมสนุกกันพี่น้องมาร่วมสนุกกันนะครับ ผมก็ ปรารถนาก็อยากให้ ทุกท่านได้แหละนะครับเพราะว่าถ้าซื้อมันก็ราคามันก็ถ้า อาจารย์ท่านไหนหรือมือใหม่เซียนใหม่ท่านไหนนะครับที่ไม่มีตังค์นะครับนี่แหละก็คือสาเหตุสำคัญแหละนะครับ เพราะว่าตังค์มันหายากนะครับตังค์มันหายากตอนนี้ มันได้อานิสงส์มาจากหลวงตานะครับผมก็เลยเอามานี่แหละครับมาสร้างคอนเทนต์ เพื่อที่จะร่วมสนุกกับพี่น้องนะครับ ร่วมสนุกกับพี่น้อง กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละครับ12 เมตรบูสตอมนะครับเวท30 50นะครับพี่น้อง มือใหม่เซียนใหม่ นะครับ FC นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับ เน้นนะครับเน้นคำว่าท่านไหนที่ยังไม่มี นะครับ ก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มา บวก5บวกอยากได้แล้วก็บวกจังหวัด นะครับ ประกาศผลวันที่25นะครับเข้ามาร่วมสนุกกันครับพี่น้อง นะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ครับผมคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์หรือหลวงพ่อนะครับหรือหลวงตาของเราที่ ถ่ายทอดสะพานบุญมายังผม นะครับ มายังผมแล้วก็ ถ่ายทอดไปให้ FC ผู้ติดตามนะครับหรือมือใหม่เซียนใหม่ นะครับที่กำลังจะติดตามรับชม นะครับมาร่วมสนุกกันเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะครับ คลิปนี้ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กด Subscribe นะครับให้ช่องเกษดานะครับ ช่อง Jassada Sangdee ได้ทำคลิปนะครับผมว่าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆนะครับเป็นคลิปดีๆหรือเป็นคลิปที่ น่าร่วมสนุกกัน นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องยังไงก็เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผมขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตอาบน้ำไปทำงานก่อน แล้วค่อยมาประกาศผลกันในวันที่25ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับพี่น้อง